ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักของคนที่พาแฟนมาเนาะ ใช่แฟนไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วขอสัมภาษณ์หน่อยที่พามาทำไมถึงรักกันนานอย่างเงี้ย นางช่วยตอบหน่อยนะครับทำไมถึงรักกันนานมาร้านช่างอ้อนบาร์เบอร์มาตัดผมทรงข้างหน้าขอตัดเองเนาะครับเนาะ
ตัดไม่ได้
ชื่ออะไรครับ
ตัดไม่เข้า
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ลูกเกดค่ะ
ชื่อลูกเกดนะ ลูกเกดอายุกี่ปีแล้วครับ
18จะ19แล้วค่ะ
18 จะ 19เนาะ ลูกเกดนี่เป็นคนรักของคุณเบิร์ตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณเบิร์ตทำไมถึงโยนเสื้อผ้าเมื่อวานนี้ทำไมถึงออกคลิปด้วย โยนไปทางไหนน้องลูกเกดเป็นคนโยนเหรอ
ไม่ค่ะ
ทำไมเห็นเสื้อผ้าลอดออกมาจากห้องโยนลงมาพ่อมารายงานตะออนอยู่ <laughs> อาจารย์หยอกเล่นให้จะตัดให้มา
ถ้าเอาไม่มีเขา
เดี๋ยวช่างอ้อนจะตัดให้นะ อันนี้เป็นกรรไกรนะหวี ลงมาเดี๋ยวช่างอ้อนตัดให้เอาขนาดใต้คิ้วบนคิ้ว
ใต้คิ้วค่ะ
ใต้คิ้วดูนะครับ ช่างอ้อนตัดให้สาวๆคนนี้ชื่อลูกเกดนะครับเนี่ย เอาใต้คิ้วช่างอ้อนก็ตัดให้ เพื่อที่จะอยากจะแสดงว่า YouTube หรือ TikTok ใครอยากกดไลค์กดแชร์มีเบอร์โทรไหมน้อง
มีค่ะ
ไม่มีเพราะว่าแฟนนี่เอาคนเดียวเท่านี้ก็พอแล้วเนาะ ถ้าเอาคนที่สามนี่คงจะคิดว่ายังไงนะ ไม่บอกเนาะ ดูหน้าตาสิครับโอ้โหเหมือนดาราหนังเลย ดูรอยยิ้มสิครับ เอาหวีอีกหวีอีกจะดูหวีเองนั่นครับช่างอ้อนเป็นคนตัดให้เอาใต้คิ้วขนาดนี้แหละหวีอีก คิดว่าจะอยู่กับน้องเบิร์ตนี่นานไปอีกกี่ปีครับ
เรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆแบบงูหรือว่าเป็นยังไงฮะเหมือนแมวมันกระโดดเนาะ <laughs> หวีอีกช่างอ้อนหยอกเล่น ไม่ต้องไปถือช่างอ้อนนะเรียกปู่นะนี่จะถูก เอาเจ้าของดูซิว่าตรงไหนมันไม่ดีเอา ครับอันนี้ช่างอ้อนก็ตัดให้ตาม FC ที่ขอมาครับ FC ทั้งหลายก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเอาหวีดูอีกหวีดูหวีดูจะได้ว่าเท่ากันตรงไหนไม่เท่าตรงไหนแล้วชี้ให้ช่างอ้อนดู ชี้ว่า
อ๋อ
หวีอีก ตรงไหนไม่ดีชี้อีกชี้บอกได้ช่างอ้อนทำให้ตามใจ FC ครับ ครับ เบิร์ด เบิร์ดชื่อเบิร์ดจริงหรือเบิร์ดปลอม
เบิร์ดจริงครับ
เบิร์ดจริงนี่บินไม่ได้แต่ว่าไม่มีขนใช่ไหม
ใช่ไม่มีขนครับ
อ๋อแต่เบิร์ดปลอมเป็นยังไง
เบิร์ดปลอมมีขนครับ
โอ้ไอที่โยนเสื้อผ้าออกมานั่นใช่ไหมเบิร์ดปลอม
โอเค ตรงแล้ว
ตรงแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาฝากอะไรถึงไหมขอบคุณคุณปู่อ้อนอะไรว่ามา ขอบคุณครับที่ได้มาตัดผม
ขอบคุณค่ะ
ให้ FC กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ค่ะ
บอก FC ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ